กลับมาถึงเชียงรายแล้วจ้า สิบห้าเมษายนหกแปด รถสมบัติทัวร์มาถึงอู่นางแล ประมาณ สิบโมงกว่ากับสิบเอ็ดโมง ตอนนี้นั่งรอรถเมล์ไปแม่สายหรือไม่ก็รถตู้ รถอันไหนมาก่อนก็ไป แต่ก็รอนานแล้วนะ ยังไม่เห็นมีมาสักรถเลย รอก่อนจ้ะ รถมาแล้วเลทนิดหน่อยประมาณสามทุ่ม เดี๋ยวเตรียมเอากระเป๋าใส่ใต้ท้องรถแล้วก็ขึ้นไปนั่ง ที่นี่คือสมบัติทัวร์บขสสองอุดร ข้าวมื้อแรกของวันจ้ะ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน นั่งรถจากบึงกาฬมา ต้องไปลงในเมือง เพื่อจะเรียก รถรับจ้างมาส่งที่บขสสอง ปรากฏว่าเขาเล่นน้ำสงกรานต์กันจ้า ให้นึกถึงสันโค้งน้อยบ้านเรา แล้วจะต้องหารถไป สถานีขนส่งตรงตะเคียนคู่อ่ะ ใช้เวลาถึง ถึงในเมืองอุดรอ่ะ ประมาณหกโมง หกโมงนิดๆกว่าจะหลุดออกมาได้มาถึงสมบัติทัวร์ตรงบขสสองของอุดร ชั่วโมง ดีนะแก รถออกสองทุ่มสี่สิบห้า เรียกแก๊ปเรียกอะไรเข้าไปรับนี่คือ ไม่มาเลยเพราะเขาคงเข้าไปไม่ได้นะเขาเล่นน้ำกันอยู่ แล้วฉันก็เจอน้อง ซึ่งพาลูกมาเล่นน้ำ ขอติดรถเขามาจ้า เขาวนออกมาส่ง ขอบคุณอะ ขอบคุณมากๆเลย อืม อืม <laughs> จะร้องไห้ ไป เดี๋ยวรอรถทัวร์มา แล้วก็ กลับเชียงรายกัน ถึงพรุ่งนี้เช้า น่าจะถึงเชียงรายประมาณสิบโมงกว่า เจอกันจ้ะ เดี๋ยวสรุปน้องเขาใจดีก็เลยไปส่งให้ที่ขนส่งใหม่บขสสองของอุดรนะคะ ตอนนี้ กี่โมงแล้ว ทุ่มห้านาที
ทุ่มครับ
ทันค่ะ ในหนึ่งการเดินทางก็จะเจอคนดีๆ อยู่ในนั้นเสมอ เหมือนจะหลุดออกมาจากถนนที่เขาเล่นน้ำได้แล้ว ที่นี่เขาเล่นสงกรานต์กันถึงวันไหนคะ
อันบ่รู้คือกันครับ
<laughs>
น่าจะฮอดมื้ออื่นบ่ครับมื้อเขาเจ้าไหล ไหลฮอดมื้ออื่น
พรุ่งนี้เหรอ
ครับ
อ่า เกิดวิกฤตแล้วทุกคน อุ๊ย หารถไปที่ขนส่งไม่ได้ ต้องติดรถ พี่ๆน้องๆที่เขามาเล่นน้ำในเมืองไป อุ๊ย เขาใจดีมาก <laughs> จากมีงานสงกรานต์นะทุกคน เราต้องลงก่อนที่หมาย แล้วเดี๋ยวเรียกแก๊ปมารับ ถึงอุดรธานีแล้ว ดูสิ แต่ว่ายังพอมีเวลาเพราะว่ารถทัวร์ออกสองทุ่มสี่สิบห้า เดี๋ยวรอกันนะ มาถึงอุดรแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง ยี่สิบน่าจะใกล้ถึงที่รถจะจอดละ คนยังเล่นน้ำสงกรานต์เต็มเลย เป็นทริปที่โชคดีมากๆเลย ไม่ทันได้ล่ำลาพี่ที่มาจากรีสอร์ทเขามาส่งพอดีรถมันมาพอดี วิ่งลงจากรถแล้วก็ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถมินิบัสเพื่อจะไปอุดรเลย ขอบคุณค่ะ สรุปเรื่องการนั่งรถทัวร์จาก จุดที่เราอยู่ก็คือบึงโขงหลง แล้วจะต้องไปต่อที่อุดรธานี เพื่อซื้อตั๋ว ที่โน่นไปเชียงราย พรุ่งนี้ สิบห้า หลังจาก ใช้เวลาไปเที่ยวที่ถ้ำนาคา คิดว่าถ้าไปรอบหกโมงเช้าใช้เวลาก็น่าจะประมาณเที่ยงลงกลับลงมา คนขายตั๋วบอกว่าถ้าเราซื้อตั๋วรอบบ่ายโมงครึ่งเขายังไม่รับงาน เพราะว่ารถมันมาจากนครพนมถ้ามันเต็ม เราก็จะไม่ได้ขึ้น เพราะฉะนั้นต้องไปลุ้นเอาพรุ่งนี้ว่ารถจากนครพนมจะเต็มหรือไม่ ปัญหาก็คือเราต้องนั่งรถจากบึงโขงหลงไปอุดรประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง ต้องไปลุ้นเอา ถ้าเกิดบ่ายโมงครึ่งรถเต็มก็ต้องไปลุ้นอีกทีช่วงบ่ายสอง พรุ่งนี้ก็ไปลุ้นเอาแล้วกันนะว่ายังไง
ขอ
ได้ได้
ขอปู่จะมาปู่ให้แต่คนไกลนะคนใกล้ๆแกให้หาเงินเองมั้ง
<laughs> ปู่อือลือเหรอคะพี่
ปู่ลือใช่
อ่า รถดังอะไรอ่ะ ไม่คาดเบล
อ่าดังไม่คันเบล
อ๋อ <laughs> คนพี่
นี่มาจากไหน
มาจากเชียงรายค่ะ เชียงรายไปนครพนมแล้วก็มาบึงกาฬแล้วจะกลับเชียงราย
เราไปนั่งรถที่ไหน
ตรงบางระยาไปอุดรบึงกาฬไม่รู้
อุดรมีตรง ไม่ได้เกิน
ลองเช็คเช็คดูว่ามีวันอะไรบ้าง
ดูในเว็บแล้วของกินบัสเหมือนจะมีจันทร์พุธศุกร์อะไรประมาณนี้พี่
วันนี้วันจันทร์อ๋อวันนี้วันจันทร์
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นถ้ำแล้วกลัวจะเวลามันไม่ไม่ได้
สี่แยกดงบางอันนี้ก็เรียกสี่แยกดงบาง
อ๋อสี่แยกดงบางหนูหนูจำไม่ได้หนูคิดว่าดงบางชิงกิ <laughs> มีพี่ที่รีสอร์ทมารับค่ะ พี่ใจดีมากเลย เดี๋ยวเราไป
ไกลอยู่ในนี้มันรับฟรี
เอ้ย
ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
ต้องแนะนำนะคะรีสอร์ทนี้ชื่อรีสอร์ทอะไรนะคะ
หอมสวัสดิ์วิลเลจรีสอร์ทครับ
จ้าใครมีโอกาสมาบึงกาฬต้องมาเลยค่ะ
บึงโขงหลง
บึงโขงหลงเออเป็นอำเภอหรือตำบล
เป็นอำเภอครับ
อ่า เราก็จะมาลงตรงแยกดงบังนะคะ เก้าโมงห้าสิบสอง คันนี้เป็นรถที่เราจะเดินทางไปบึงกาฬวันนี้นะคะ เป็นรถออกแปดโมงตอนนี้เจ็ดโมงสามเก้า
เที่ยวคนเดียวเลย
ค่ะ <laughs> ขากลับติดรถคุณลุงไปด้วยคุณลุงไม่ได้คิดตังค์ โรงแรมให้เช็คอินบ่ายสองเลยเดี๋ยวต้องกลับมาอีกครั้งแต่ว่าเราติดรถคุณลุงไปก่อน จากพระธาตุพนมไปที่พักเราก็เรียกสามล้อไปได้นะคะ ขากลับก็ยืนรอตรงที่เราลงรถตู้จะหมดห้าโมง แล้วขากลับ จะมาตรงเนี้ยค่ะพี่
จะมาตรงนี้ก็ยืนรออยู่ทาง
ก็ ที่เดิม
สำล้อหน้าวัดนะครับจะมี
อ๋อตรงที่เราลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาถึงก็มาตรงช่องสิบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเจอรถตู้ ไปพระธาตุพนมรถ จากที่พักไปสถานีขนส่งผู้โดยสารนครพนมก็น่าจะประมาณไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยว มาถึงตอนประมาณเจ็ดโมงสี่สิบมันไม่ค่อยมีแดดอากาศก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ พอมาถึงสถานีขนส่งแล้วแล้วเราก็เรียกรถสามล้อเพื่อไปส่งที่โรงแรมได้ค่ะ เจ็ดโมงสี่สิบสองแล้วแล้วเราก็มาถึงสถานีขนส่ง นครพนม เดี๋ยวรอรับกระเป๋าก่อนนะคะ จากอู่รถนางแลรถก็จอด อีกหนึ่งจุดคือที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองจังหวัดเชียงราย เพื่อรอรับผู้โดยสาร ออกเดินทาง